แฟนๆ Coreball Cafe ครับ วันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายแล้วนะฮะ แชมป์เป็นลิเวอร์พูลตั้งนานละ ทีมตกชั้นครับอิปสวิชเลสเตอร์ซาแธมป์ตันก็นานละ แต่ลุ้นที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า วันนี้ครับมันแน่นอนครับ มีลุ้นกันถึง ห้า ทีมแมนซิตี้ได้เปรียบสุดเพราะมี หกสิบแปด แต้มอยู่ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ที่ หก นี่มี หกสิบหก แต้มเท่ากันนะฮะต่างกันแค่ประตูได้เสียครับนิวคาสเซิลเชลซีวิลล่าและอย่าลืมฟอเรสต์ด้วย หกสิบห้า แต้มก็จริง แต่วันนี้ฟอเรสต์ถ้าชนะเชลซีการันตีว่าต้องติดที่ หก นะแล้วลุ้นให้วิลล่าหรือนิวคาสเซิลทำแต้มหลุดฟอเรสต์ก็จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้เหมือนกันนะฮะส่วนสเปอร์นะแมวขึ้นลิฟต์ไปแล้วฮะอันดับ สิบเจ็ด แต่ว่าขึ้นลิฟต์ไปแชมเปี้ยนลีกเลยฮะ อ่ะคือเนี่ยขออนุญาตเลยฮะทั้ง สิบ คู่เนี่ยนะฮะในเรื่องของสกอร์นะ คู่ฟูแล่มกับแมนซิตี้นะแมวเชื่อว่าแมนซิตี้นาทีนี้แข็งโป๊กเลยฮะมามูชฮาแลนด์เดอะบอยสามตัวนี้เพียงพอฮะที่จะบุกชนะฟูแล่มซึ่งหลังไม่ค่อยดีนะนะแมวให้แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกชนะ สาม ประตูต่อหนึ่งเลยครับแมนยูกับวิลล่าวิลล่าบุกไปได้เปรียบที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะวิลล่าอยู่ที่ หก ชนะปุ๊บเนี่ยก็ลุ้นให้แมนซิตี้หรือว่านิวหรือว่าเชลซีพลาดสักทีมหนึ่งพวกเขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นที่ ห้า ได้นะฮะส่วนแมนยูต้องยอมรับฮะฟอร์มฝืดจริงๆ แล้วก็โอ้โหสภาพจิตใจไปหมดแล้วนะแพ้สเปอร์ในรอบชิงยูโรปาลีกนะแมวให้วิลล่าบุกชนะแมนยูนะฮะสองประตูต่อหนึ่งนิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันนะนิวคาสเซิลโอ้โหได้เปรียบเยอะเลยฮะอยู่ที่ สี่ ถ้าชนะปุ๊บการันตีฮะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่บอกเลยครับว่าเอเวอร์ตันไม่หมูฮะสามนัดหลังกดเป็นเจ็ดแต้มแต่ให้ยิงขาดสองลูกนั่นหมายว่ายากนะมีโอกาสจะชนะแค่ประตูเดียวฮะสองประตูต่อหนึ่งและจะว่าไปแล้วช่องเสมอก็มีด้วยซ้ำนะเพราะเอเวอร์ตันเนี่ยแข็งโป๊กเลยถ้าชนะก็คงจะประตูเดียวฮะฟันธงที่สกอร์ สองหนึ่งแล้วกันฟอเรสต์กับเชลซีครับฟอเรสต์อยู่ที่ เจ็ด ถ้าชนะได้แล้วนิวหรือวิลล่าพลาดด้วยฟอเรสต์ก็คว้าที่ ห้า ได้เหมือนกันเพราะนั้นคู่นี้เป็นหนึ่งในคู่เอกนะฮะและแมวเชื่อว่าน่าจะซัดกันนัวนะแล้วมีโอกาสที่จะออกผลเสมอโดยสกอร์สูงๆนะฮะเพราะฉะนั้นสกอร์ที่มีทางเป็นไปได้ที่ซิตี้กราวนะฮะมากที่สุดน่าจะเป็น สอง ประตูต่อ สอง นะแต่แมวเชื่อว่าฟอเรสต์ไม่น่าจะแพ้สเปอร์กับไบรตันนะสเปอร์ดูทรงแล้วแม่งแฮงแน่เว้ย <laughs> ฉลองเต็มที่ไม่ได้แชมป์มา สิบเจ็ด ปีต้องเข้าใจ ถ้าจะแพ้ไบรตันนะแมวว่าไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วนะแมวฟันธงว่าแมนยูก็แพ้สเปอร์ก็แพ้พี่น้องไม่ทิ้งกันนะฮะน้องไก่ฮะน่าจะแพ้ที่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับวูฟกับเบนฟอร์ดเข้าเบนฟอร์ดบุกมาได้เปรียบที่โมลินิวสกราวนะฮะวูฟแพ้มาสามนัดแล้วเตะในบ้านนัดสุดท้ายน่าจะทิ้งทวนแล้วก็ทำได้ดีนะทีเด็ดของมาเตอุสกุนยาดีพอที่จะทำให้วูฟไม่แพ้นะส่วนเบนฟอร์ดก่อนนั้นเนี่ยชนะมาสี่นัดรวดแล้วก็มาสะดุดแพ้ฟูลแลมที่บ้านตัวเอง สอง ประตูต่อสามนะนั่นแมวเชื่อวูฟยังอยู่นะจบที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลกับพาเลซโอ้โหหงแดงนี่พอได้แชมป์ปุ๊บยิงน้าแมว ไก่ของน้าแมวฮะห้าประตูต่อหนึ่งปุ๊บนะฮะผลที่เหลืออีกสามนัดแพ้เสมอแพ้อย่างที่เราทราบกันนะฮะแต่ลิเวอร์พูลไม่แคร์ครับผมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปละพาเลซเนี่ยฮะได้แชมป์เอฟเอครับแล้วแม่งแข็งโป๊กอ่ะเจ็ดนัดนี่ไม่แพ้กันแล้วแล้วขนาดได้แชมป์เอฟเอครับมายิงวูฟ สี่สอง เอเซ่มาเตต้าซานี่หูห้าวสุดขีดนะฮะและนี่เป็นการลองของก่อนก่อนจะเจอในคอมมูนิตี้ชิลนะแม้ว่าจะให้ลิเวอร์พูลยิงขาดสองลูกยากนะฮะเต็มที่ชนะ สองหนึ่ง มีช่องเสมอ สองสอง หรือ หนึ่งหนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับบอร์นมัธกับเลสเตอร์ฮะบอร์นมัธก็ต้องยิงสองประตูเพื่อกระโดดข้ามไม้กั้นก็ยากเหมือนกันเพราะเลสเตอร์เนี่ยเขาไม่แพ้ใครมาสามนัดกดไปเจ็ดแต้มมันมาเล่นดีท้ายฤดูกาลนะฮะแล้วบอร์นมัธแพ้มาสองนัดติดด้วยเต็มที่ชนะลูกเดียวนั่นหมายให้บอร์นมัธชนะ สองหนึ่ง ไม่ดีเสมอด้วยซ้ำอิฟสวิชกับเวสต์แฮมอิฟสวิชเนี่ยเละเทะต่อเนื่องนะฮะเจ็ดนัดหลังแพ้ไปห้าเสมอสองนั่นหมายว่าต้านเวสต์แฮมไม่อยู่เกมเยือนเวสต์แฮมล่าสุดบุกยิงแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยฮะ สองศูนย์นั่นหมายให้เวสต์แฮมบุกชนะอิฟสวิชหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเสากับอาร์เซนอลอาร์เซนอลน่าจะชนะเกมศูนย์นะไม่ สองศูนย์ ก็ สามศูนย์ เพราะบอลมันห่างกันเยอะจริงเสานี่คุณชนะสองนัดเองอะแพ้ไปถึง ยี่สิบเก้า นะน่าจะแพ้สบายนะ สองศูนย์ หรือ สาม ประตูต่อศูนย์ นี่คือ สิบ คู่ที่น้าแมวฟันธงในวันนี้นะฮะรอลุ้นครับสนุกสนานกันแน่นอน สี่ทุ่มคืนนี้ครับเตะพร้อมกันทั้ง สิบ คู่เลยครับผม